สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมี macbook ตัว สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ลูกค้านำส่งเข้ามาในการเครื่องเนี่ยเปิดติดนะครับ เปิดติดนะครับ แต่ว่าจะขึ้นรูป โฟลเดอร์กระพริบนะครับผม ซึ่งตัวนี้ ถ้าพูดถึงตัวโฟลเดอร์กระพริบแล้วเนี่ย ปกติแล้วจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบไม่เจอ OS หรือฮาร์ดดิสก์เสียหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในกรณีที่เครื่องถอดฮาร์ดดิสก์ได้หรืออะไรเงี้ยก็ถอดเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ไปนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ เครื่อง นี่อันนี้ให้ดูหน้าตาบอร์ดอันนี้หน้าตาบอร์ดนะครับ เป็นเล็กๆนี้เลยนะครับ เครื่องนี้ไม่สามารถถอดฮาร์ดดิสก์ได้นะครับ มันเป็นตัวนี้ มันเป็นชิปฝังบอร์ดนะครับ ตัวนี้ ก็คือลูกค้าเนี่ยเครื่องนี้ลูกค้าไม่เจอฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วลูกค้าต้องการข้อมูล ผมก็เลยทำการเช็คดูนะครับ เพราะว่าเมนบอร์ดมีชิปควบคุมนะครับ หรือ ไอ ซี ควบคุมเนี่ย ตัวจ่ายไฟเลี้ยง หรือว่าตัวจ่ายไฟแบบย่อยอะไรเงี้ย คือชิปตรงนี้ นะครับ เป็นชิปควบคุมเนี่ยเสียหายอยู่นะครับ จึงทำให้เครื่องเนี่ยไม่เจอฮาร์ดดิสก์นะครับ พอไม่เจอฮาร์ดดิสก์แล้วเนี่ยทีนี้มันเปิดติด แต่ว่าเราบูตนอกนะครับ บูตนอกเพื่อจะลง OS ใหม่หรืออะไรเงี้ย ก็ไม่สามารถลงได้นะครับ เพราะว่าไม่เจอฮาร์ดดิสก์เลยนะครับ ตัวนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วก็เจอฮาร์ดดิสก์ลูกค้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จบงานนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับที่มีเครื่อง macbook นะครับ อาการไม่เจอฮาร์ดดิสก์ของตัว สิบสอง นิ้วเนี่ยก็สามารถส่งให้ทางร้าน Smile IT Service ตรวจเช็คซ่อมแก้ไขให้ได้นะครับ ผมก็ก่อนจากกันไปนะครับช่างเปรมขอฝากร้านไว้ด้วยครับ Smile IT Service ตอนนี้แปดสาขาแล้วนะครับ ลูกค้าใกล้สาขาไหนหรือสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถแอดไลน์หน้าเว็บไซต์แล้วก็พูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ